ฉลอง สิบสอง ปี ความปลอดภัย ไม่มีบาดเจ็บถึงขั้นต้องหยุดงาน เอาคึกคักคึกคัก ท่ามกลางบรรยากาศลมหนาวพัดโชยช่วงเย็นวันพฤหัส ผู้รับเหมาก็กำลัง ทยอย มาร่วมงาน โอ้โห คึกคักเลยคึกคักเลย อ่ะ อ่า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ตรงไหนก็ได้อ่ะ
ก่อนเข้างาน
อ่าโอเคโอเคครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีโอ้โห
คูปองอาหาร
ทีมงานทีมงานทีมงาน
เลย รบกวนนะคะ
บางจากศรีราชา
มานะคะเปิดกระเป๋าให้กับ หน่วยตรวจของดิฉันได้ตรวจก่อนเนาะ เชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
นะ
ใครเลิกงานแล้ว
อ่าเก็บบรรยากาศไม่ได้เก็บบรรยากาศไม่ได้สวัสดีครับสองหนุ่มหล่อโอ้โหแน่นอนแน่นอนแน่นอน
เลยนะคะ
โอ้
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
เอาเดี๋ยวหาของกินหน่อยวะ โอ้โห พบกับ จากคันหูแล้วครับวันนี้ชอช้างมิวสิกเครื่องเสียง โอ้ อ๋อมนแคนกับบ่ได้เนาะศูนย์อ๋อ โอ้คันมนแคนนี่สิมาหลายก็ดีได้ดี <laughs> มามันมวนมันมวน สิบสองปีไม่มีบาดเจ็บถึงขั้นต้องหยุดงาน
ด้านในมีอีก